สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะครับสาวสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากินแก้วมังกรสดๆจากสวนนะคะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้า
เอาบ่แซ่บโอ้ กินแล้วอยากกินไข่
อืม หวานค่ะพี่น้อง แก้วมังกร สดๆจากสวนค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อจ้า น้ำย้อยสดๆ สดๆจากสวนค่ะพี่น้อง อืม แซ่บจ้าแซ่บ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ